โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฤดูกาลนี้เข้มข้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมีโพสต์ข่าวในทุกช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยนะครับนอกเหนือจากคลิปวิเคราะห์บอลนะครับพี่เจฝากไว้ด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลิปนี้จัดไป3คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มกันที่คู่แรกเวลา 6:30 นช่วงเย็นครับแอสตันวิลล่าจะเปิดวิลล่าพาร์คเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแอสตันวิลล่าออกสตาร์ทเกมแรกบุกไปแพ้บอร์นมัธมา 0-2 นะครับสตีเวนเจอราร์ดก็น่าจะส่งชุดใหญ่ลงเหมือนเดิมก็เป็นตัวเดิมๆจากฤดูกาลที่แล้วนะครับจอห์นแม็กกินดักลาสลุยครับแนวรุกนำโดยฟิลิเป้คูตินโยเลออนไบลี่นะครับกองหน้าเป็นออลลี่วัตกินส์เจอกับเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดที่ออกสตาร์ทเกมแรกแพ้คาบ้านให้กับเชลซีไป 0-1 นะครับปัญหาของเอเวอร์ตันคือผู้เล่นมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับทั้งอันเดโกเมสอันดรอสทาวเซนโดมินิกคาเวิร์ดเลวินก็ลงไม่ได้ซาลอนลอนดอนก็ยังลงไม่ได้นะครับดังนั้นผู้เล่นอย่างอับดุลไลดูคูเรอัลลันครับแนวรุกก็ต้องเล่นแบบ false nine ไปก่อนนะครับมีอเล็กซ์อีวอบี้แอนโทนีกอร์ดอนเดมารายเกรครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันวิลล่าชนะไปกลับเลยครับเกมในบ้าน 3-0 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับเอาง่ายๆแพ้ด้วยกันทั้งสองทีมมาเจอกันในเกมนี้ครับผมยังชอบไปที่รูปทรงของแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับเกมนี้เล่นในวิลล่าพาร์คด้วยครับเอาง่ายๆสถิติค่อนข้างข่มเอเวอร์ตันค่อนข้างขาดตัวผู้เล่นครับผมว่าเกมนี้ไม่พร้อมครับจะเป็นแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์วิลล่านะครับ ขยับไปที่เวลา3ทุ่มครับปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าออกสตาร์ทเกมแรกได้ดีครับบุกไปชนะพาเลสมา 2-0 นะครับต้องเช็คในรายของเอมิลสมิธโรครับแต่ว่าช่วงหลังเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะครับตัวหลักก็ตรงกลางโทมัสปาเตกรานิตชาก้าแนวรุกไม่เปลี่ยนครับบุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดกาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับในขณะที่เลสเตอร์ออกสตาร์ทเกมแรกเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 นะครับปัญหาคือฮาวิบาร์นส์ไปเจ็บลงไม่ได้ในคืนวันนี้ครับเช่นเดียวกับแบ็คอย่างแรนเบอร์ทานนะครับตัวหลักๆตรงกลางจะเป็นยูริติเดมันวิลเฟรดเอ็นดีดีแนวรุกที่ลงแน่ๆคือเจมส์แมดิสันและเจมี่วาร์ดี้นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอาร์เซนอลเอาชนะด้วยสกอร์ 2-0 ทั้งเหย้าและเยือนนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลชุดนี้แกร่งกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำไปครับเกมนี้เล่นในเอมิเรตเกมแรกรับรองว่าแฟนบอลนี่หนุนหลังแน่นอนนะครับแถมกาเบรียลเชซุสปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วแบบเหลือเชื่อครับเกมนี้มีโอกาสยิงประตูได้ด้วยซ้ำครับผมว่าดูแล้วหนึ่งช่วงตัวเชียร์อาร์เซนอลได้ครับเลสเตอร์อาจจะดีก็จริงครับแต่ว่าชั่วโมงนี้อาร์เซนอลไหลลื่นจริงๆครับผมว่าลงตัวครับอาร์เซนอล1ประตูมีแน่ลุ้นเม็ด2คู่นี้เชียร์อาร์เซนอลนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่มครับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาประเดิมเกมแรกด้วยการบุกไปชนะเวสต์แฮมมาเบาๆ 2-0 นะครับเกมรับยังขาดเอมิลิกลาป็อกเหมือนเดิมนะครับก็ตัวหลักๆที่ลงแน่ๆคือรูเบนเดอาสคุมเกมรับตรงกลางก็เควินเดอบรอยโรดี้นะครับแนวรุกเนี่ย ก็ฟิลโฟเดนกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับที่เหมาคนเดียว 2 ลูกในเกมแรกน่าจะลงแน่ๆส่วนอีกคนนึงเนี่ยเลือกระหว่างมาเรสหรือว่าแจ็คกีลิชครับในขณะที่บอร์นมัธออกสตาร์ทเกมแรกทำได้ดีครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 นะครับทั้งที่ยังขาดดาวิดบรูคปีกตัวเก่งที่ยังเจ็บตัวหลักก็มีฟิลิปบิลลิงนะครับโดมินิกโซลันกี้คีเฟอร์มัวครับกองหน้าตัวใหม่ก็เจอกัน ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าซิตี้จริงๆก็ถามว่าก็ยิงไม่ขาดนะครับในบ้านก็ชนะ 2-1 เกมเยือนก็บุกชนะ 3-1 วันนี้ต้องยิง 3 ลูกถ้าดูจากแต้มต่อนะครับยังไงก็ตามครับเอาง่ายๆมันเป็นการเล่นในบ้านเป็นเกมแรกครับแล้วก็เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นี่ต้องบอกว่าเข้ามาถึงปรับตัวได้เลยครับผมว่า บอร์นมัธอาจจะมีทีเด็ดแต่ว่าสุดท้ายซิตี้บทไปบทมา 3 ประตูก็ต้องมีครับผมยังชอบไปที่แมนซิตี้นะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่เจ้าถิ่นหมดเลยครับแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย